ข้อ2ครับสามเหลี่ยม ABC นะครับ มี BC เท่ากับ 19 9 CE เท่ากับ 16 AE เท่ากับ 12 AC เท่ากับ 20 AB เท่ากับ 37 ให้หาอยู่2อย่างนะ อย่างแรกก็คือ พื้นที่ส่วนที่แรงเงานะครับ ก็คือพื้นที่สามเหลี่ยม ABC เนี่ยนะ แล้วก็อย่างที่2คือให้ไปหาความยาวของ CD ด้วยนะครับ อ่ะเริ่มต้นจากเราจะหาพื้นที่มันก่อนนะ เดี๋ยวขอ copy รูปนี้ไว้ก่อน แป๊บหนึ่ง มาดูครับ step แรกเนาะ ลูกควรจะเลือกใครเป็นฐานครับ ถ้าจะหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา
B4
อืม พื้นที่สามเหลี่ยม ABC อย่างเงี้ยควรเลือกให้ฐานคือ BC ทำไมล่ะ
เพราะมันเราบอกอยู่ที่12
นี่จุดยอดมันจะเป็นจุด A ใช่ป่ะ
สอง
ลาก ความสูงนั้นต้องลากจากจุดยอดให้มาตั้งฉากกับแนวของฐานเนี่ยอยู่12เนี่ยแหละครับ แนวของฐานคือตรงนี้ ตัวฐานจริงๆคือแค่นี้ เนี่ยเราจะมีเส้นเราจะรู้ข้อมูลของสูงครับนะ เห็นนะดังนั้นควรเลือกฐานให้เป็น BC เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง เศษ1ส่วน2ฐานคือ BC แล้วก็สูงคือ AE 1ส่วน2คูณ BC คือ19 AE คือ12ก็ได้114 114ตารางเซนนะครับอันนี้คำถามแรกนะ ให้หาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา ทีนี้อย่างที่สองครับโจทย์ต้องการให้เราแก้หาความยาว CD ครับ อย่างที่สองโจทย์ต้องการให้เราแก้หาความยาว CD นะครับ โจทย์อยากรู้ตรงนี้นะครับ ครับ จะพบว่า CD มันตั้งฉากอยู่กับ AB ใช่ป่ะ ภาพนี้ CD ตั้งฉากอยู่กับ AB แต่ที่ภาพแรกที่เราเลือกเนี่ย BC มันตั้งฉาก อยู่กับ AE ดังนั้นเราก็ใช้หลักการพื้นที่เท่ากันนะครับ งานที่สองของเรา จะหาความยาว CD จาก รูปแรก จะเห็นว่า BC ตั้งฉากอยู่กับ AE แล้วก็รูปที่สอง CD มันตั้งฉากอยู่กับ AB ก็เลยใช้หลักพื้นที่เท่ากัน เพราะฉะนั้น1/2คูณฐาน BC คูณสูง AE ต้องไปเท่ากับของอีกรูปหนึ่งด้วย1/2คูณฐานคือ CD คูณสูงคือ ขอโทษคูณฐานคือ AB คูณฐานคือ AB เนี่ยรูปที่สองเนี่ยนะครับตัวฐานคือ AB สูงคือ CD นะครับ ใช้หลักพื้นที่เท่ากันนะครับรูปเดียวกันพื้นที่ต้องเท่ากัน นะ มีใครงงอะไรตรงนี้ไหมครับ ใช้สมบัติการตัดออกด้วยจำนวนที่เท่ากัน มี1/2คูณอยู่ทั้งคู่ ก็ตัด1/2ทิ้งเลย BC จากรูปแรก19 BC เท่ากับ19 AE 12 AB 37คูณกับ CD ที่อยากรู้นะครับ โอเคงั้นครูสลับฝั่งก่อนนะ37คูณ CD เท่ากับ19คูณ12งั้น CD จึงเท่ากับ19คูณ12แล้วหารด้วย37 19 6ได้114คูณ2ก็228 37 6ครั้งได้222อ่ะได้ความยาว CD ละ37คูณ3ได้111เป็นเลขที่ควรจำได้ถ้าคูณ3ก็111คูณ6ก็222แต่ถ้าเกิดว่าเป็น222ส่วน37มันก็6แต่นี่มันเป็น228ใช่ไหม มันก็เลยต้องเหลือเศษอีก6ด้วย ก็เลยเป็น6เศษ6ส่วน37